แกงขี้เหล็กใส่หมูย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ไทยวิชาแนลวันนี้ผมทำเมนูแกงขี้เหล็ก ใส่หมูย่าง ขี้เหล็ก หมูสันในหมัก กะทิ พริกแกงเหลือง พริกแกงเราจะใช้พริกแกงแดงก็ได้นะครับ น้ำตาล น้ำปลา หมู เราย่างหมูก่อนนะครับ ย่างในกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงนิดหน่อยนะครับ สุกแล้วนะครับ พักไว้สักครู่นะครับ ค่อยหั่น ใส่กะทิลงไป ใส่พริกแกง ใส่ใบขี้เหล็ก ใส่กะทิที่เหลือทั้งหมด ใส่น้ำตาล น้ำปลา คนให้ น้ำตาลละลาย ปล่อยให้เดือดสักครู่นะครับ ถ้าน้ำคลุกคลิกไปก็เติมน้ำลงไปอีกนะครับ เนื้อหมูย่าง เอาไปหั่นนะครับ ใส่ลงไป คลุกเคล้าให้ทั่วนะครับ เดี๋ยวชิมดูนะครับ รสชาตินะครับ ปรุงให้ถูกปาก คนทำกินแล้วนะครับ เราก็ใส่ใบมะกรูดฉีก เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับท่าน อร่อย อร่อย ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณครับ